อ่ะมาสัปดาห์นี้เรามาต่อกันที่ความน่าจะเป็นกันมั่ง เมื่อกี้พี่เผลอลืมกดอัดแต่พี่เขียนไปด้วยมันเลยเละๆหน่อยนะอ่ะมาดูกัน ต้องการสร้างเลขห้าหลักจากเลขหนึ่ง สอง สามโดยแต่ละหลักซ้ำกันได้อ่ะวงไว้ซ้ำกันได้และประกอบด้วยเลขหนึ่งหลักอย่างน้อย เออเลขหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งหลักก็คืออย่างน้อยหนึ่งหลักก็จะเป็นอะไรได้มั่งเป็นหนึ่งก็ได้เป็นสองก็ได้เป็นสามก็ได้ถูกไหมหมายถึงว่าหนึ่งตัว สองตัวเอ่อสองตัวสามตัวอย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหม เลขสองอย่างน้อยหนึ่งหลักก็เหมือนกันก็เป็นหนึ่ง สอง สามเลขสามอย่างมากสองหลักอันเนี้ยมันบอกว่าอย่างมากถูกปะอย่างมากก็กลายเป็นสอง หนึ่ง ศูนย์อย่างนี้ จงหาว่าสามารถสร้างได้กี่จำนวนอ่ะมาหาจำนวนวิธีก่อน จำนวนวิธีก็แบ่งเป็นเก้าแบบก็คือหนึ่ง สอง สอง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง หนึ่งตึ๊ดตึ๊ดอ่ะค่อยๆดู จำนวนวิธีตรงเนี้ยหามายังไงก็หามาตามโจทย์โจทย์บอกว่าอย่างน้อยหนึ่งหลักอย่างน้อยหนึ่งหลักอย่างน้อยสองหลักเราก็เริ่มไล่จาก สามอย่างมากสองหลักเนี่ยถอยไปก่อนเนี่ยสาม สองตัวสาม สองตัวสาม หนึ่งตัวสาม หนึ่งตัวสาม หนึ่งตัวไม่มีสามอย่างนี้มันจะได้หน้าตาแบบนี้ทั้งหมดเก้าวิธี วิธีแรกเขาบอกว่าสร้างเลขห้าหลักถูกไหม สร้างเลขห้าหลักมีกี่ตัวมีห้าตัวก็ได้ ห้าแฟกวิธีหารด้วยอะไร หารด้วยจำนวนซ้ำอย่าลืมนะดอกจันไว้ตรงไหนดี ดอกจันพี่ดอกจันไว้ข้างล่างแล้วกัน มี ตัวซ้ำ n ตัว ให้ เอา ไปหารด้วย n แฟกอย่างนี้ มาดูกัน อันเนี้ยสองซ้ำสองตัวสามซ้ำสองตัวถูกปะก็ได้หารสองแฟกสองแฟกถูกไหม ห้าแฟกได้หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนสองแฟกก็คือสี่ถูกไหมก็ได้สามสิบ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นห้าแฟกส่วนอันนี้ก็คือหนึ่งซ้ำสองตัวสามซ้ำสองตัวถูกไหมก็ได้สองแฟกสองแฟก พี่เท่ากับสามสิบเอ้าทำไมเขียนสติดกันเลยอันนี้ ก็เป็นไงหนึ่ง สองตัวสอง สองตัวเหมือนกันพี่เขียนไปเลยนะสามสิบ อันนี้เป็นหนึ่ง สามตัวแทนละสองอย่างละตัวสองกับสามอย่างละตัวก็เป็นห้าแฟกส่วนสามแฟกก็เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหารหก หกหารหนึ่งร้อยยี่สิบก็เหลือยี่สิบใช่ไหม อันนี้สอง สามตัวก็เหมือนกันก็ได้ยี่สิบวิธี อันนี้สามตัวสองตัวก็เป็นห้าแฟกส่วนสามแฟกสองแฟกถูกไหม ก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหารสิบสองก็ได้สิบ สิบสองมาง่ายสามแฟกได้หก สองแฟกได้สองเนาะ ก็เป็นสิบสองอันนี้เหมือนกัน หนึ่ง สองตัวสอง สามตัวก็ได้สิบวิธี อันนี้หนึ่ง สี่ตัวมั่งเป็นห้าแฟก หารสี่แฟกก็ได้ห้าถูกไหมอันนี้ก็สี่ตัวเหมือนกันก็ได้ห้าวิธีเพราะฉะนั้น มันมีทั้งหมดเก้าวิธีเอาเก้าวิธีมาทำอะไรกันเอามาบวกกันถูกไหมบวกกันตึ๊ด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 สามสิบ สามสิบ ยี่สิบ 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 สิบ สิบ ห้า ห้า บวกกันอันนี้เอาทั้งหมดมาบวกกันนะกระดาษพี่ไม่พอละ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบวิธีนั่นเองนะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว สำหรับคลิปที่สอนความน่าจะเป็นตัวเต็มๆ เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้นะ แล้วก็ฝากกดติดตาม อ่า Facebook ฉัน Facebook Page ทินนนท์ใช่ไหม ทินนนท์ Math M A T H ชื่อมันอาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าพี่พี่อธิบายไปแล้วใน ยี่สิบ แฟกต์ว่าทำไมชื่อยาว ต่อมา YouTube YouTube ฝาก Subscribe Channel ทินนนท์ อ่ะ อันนี้สั้นกว่า ด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพี่จะอัพคลิปต่อไปให้เรื่อยๆ ไปละ